หลายคนบอกว่าจุ๋มบ้า หลายคนบอกว่าจุ๋มงมงาย แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าคำว่าบ้าและคำว่างมงายที่ใครหลาย ๆ คนว่าจุ๋มมันทำให้ชีวิตจุ๋มมีวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นบริวาร ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเจอแต่เรื่องและเจอแต่ปัญหา จุ๋มอยากให้คุณได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรไปพร้อมๆกัน โอมสีคเนสายะนมหา ขอองค์พ่อพระพิฆเนศโปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกหลานที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกเรื่องราวที่ตั้งหวัง โอมการีโอม ขอองค์พระแม่กาลี ได้โปรดขจัดอุปสรรค บุคคลใดก็ตามที่เจออุปสรรคและเรื่องราวที่ไม่ดี ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ได้ร่วมถวายดอกกุหลาบพวงนี้แล้ว ขอให้บุคคลผู้นั้นไร้อุปสรรคและไร้ปัญหา ขอองค์พ่อโปรดประทานความสำเร็จ ขอองค์พระแม่ทุรคาโปรดเมตตาประ